เอาทำไมเหยียบคันเร่งค้างงั้นล่ะ เห็นไหมแกดันน่ะเห็นไหมน่ะ
ทำไมตอนดันดินไม่มาเนี่ย
เห็นไหมดูเขาดันน่ะเห็นไหมน่ะเออ เนี่ยดูเขาดันเนี่ยดูเขาดันเนี่ย <laughs>
ไม่เขาเลิกงานแล้ว
แมคโครเลิกงานเลยครับ ท้องฟ้าสวยมากเลย อู้ ตัวนี้นะครับ เอส ว ดูนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ลิงใช่ไหม
ไหน
นี่เนี่ยรถ
เออเคลียร์ให้มันเสมอไง <laughs> เอาดันเหมือนเขาอ่ะ เหยียบคันเร่งว่ะเออ ดันไม่เหยียบคันเร่งล่ะ ดันไม่เหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งน้อย เหยียบคันเร่งแรงๆ
ฮะ
เหยียบคันเร่ง
เหยียบแรงๆเลยมาแรงๆมันได้ดินแล้วเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวเก็บงานเอง เอาหักล้อไปไหนดัน ขับแต่รถกู้ภัย พอแล้ว เดี๋ยวดินเขาจะหายไปหมด เออ
แกต้องขับไปส่งหรือเปล่า เขาเลิกงานแล้วเด็กเขาจะ
เขาเลิกงานแล้ว
ขับตามไม่เข้าไป
โอเคค่ะ เมื่อกี้ไปขับหกล้อมา
เป็นยังไง
ก็สนุกดี ตัดเครื่องแล้วนะคะ
อันนี้ท่อระบายอ๋อมีท่อระบายด้วย ขับแต่รถกู้ภัยเงี้ยแหละมาขับรถไถทีหนึ่ง
โอ้ค่ะ
เงาะเงาะ
เป็นไงไปขับหกล้อ
สนุกดีขับหกล้อมา โอ้โห เราเราเกรดเป็นคลื่นนะเขาบอกให้เกรดเป็นคลื่นไง ไม่เคยเป็นคลื่น
ดูแมคโครอะ แมคโครหลายทีมงาน
โอ้พาแม่โคหนีแล้วอ่ะ
อ้าว
เขาไปเคลียร์ลิงข้างบน
ดูท้องฟ้าสวย
ท้องฟ้ามันยังสวยเลยนะ โทรศัพท์เจแนนยิ่งสวยเลยอะ
อันนี้อยู่อ่าอ่างเก็บน้ำสวนนกใช่ไหม
เดี๋ยวจะลืมอันนี้ให้เขา
บ้านเรากลับบ้านกัน
เหลือไมโครนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นขับเลยค่ะ
งูแกจะให้ขับ
เออ
ซซานี่อ่ะ ใครจะกล้าขับ
เนี่ย
เคยขับนานแล้วไอตัว พี ซี สองร้อยอ่ะอ๋อร้อยหกสิบ
เคยขับ
เคยขับค่ะ
เคยขับ
อาชีพเก่าค่ะ
อยากขับ
เมื่อก่อนเคยเป็นเจ๊แมคโครค่ะ
เจไมโคร
แต่ทุกวันนี้เป็นเจ๊รถตู้กู้ภัยซิ่ง
นัวแกขึ้นอีกแล้วโอ้ยเขาขึ้นอีกแล้ว เขาจะเลิกงานแล้ว ขับไปเคลียร์ลิงข้างบน
หกโมงเย็นแล้วดู
หกโมงแล้วใช่ไหม เร็วมาก
เจเนนขับไม่ได้หรอก
ใช่ไหมคะ
โคตรเร็วอ่ะ
เนี่ย
มันเร็ว
มันเร็ว
นู่นพี่แนนต้องขับคนนั้น
หมวดธรรมดายังไวเลยอ่ะ
หลังวันหลังเดี๋ยวเรามาขับกัน
มีโหมดธรรมดา
ต้องมาตอนเย็นๆ
ช่วงนี้แหละแดดไม่ร้อน
แดดไม่ร้อน
ถ้าเรา
ติ๊กเกอร์หมดแล้ว อีเวลาผมมีน่ะไม่ขอหรอก
ไม่เห็นหน้าสักที
ก็ผมไม่ค่อยได้มาเดี๋ยวรอรอบหลังสติกเกอร์ กี่คันผมจะนับไว้ให้ ทั้งหมดนะ หกล้อห้ารถไถสองไมโครหนึ่ง เดี๋ยวจัดให้ครับ รอ รองบประมาณก่อน
ขับแล้ว
เดือนเป็นแสนนี่มารวมงบประมาณ
ดันไม่เป็น
สาธุสมพรปาก <laughs> ป้าครับเดี๋ยวเจอกันครับ
จะเอารถไถไป
เดี๋ยวไว้วันหลัง
ดูเลิก
เนี่ยดูเขาดันนะเขาเหยียบคันเร่งด้วยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม ดูเข้าไปว่ะ
แข่งกันค่ะ ยันหน้ากับคูโบต้าแข่งกัน
เอ อเออ
ใครจะชนะ
ก็ไม่เหยียบคันเร่งหนอ
เดี๋ยววันหลังจะพาสาวกฐินมาขับ
เออ
นี่กฐินไม่ได้มาด้วยเนาะ อย่างนี้ทั้งนั้นเลย
เป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกไหม
สนุกค่ะ สนุก
ชอบไหมแบบนี้
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> ชอบค่ะชอบชอบ
ถ้ามาถ่ายไหมเดี๋ยวจะพามาอีก
ได้ได้ค่ะ ถ้ามีคนดูเยอะนะคะ
ฝาก
เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบนี้ให้ดูอีก
จะมาถ่ายอีกใช่ไหม
ใช่ จะมาถ่าย
เอฟ ซี อยากให้เจแนน มาถ่ายแบบนี้เรื่อยๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่อง เอ่อเจแนน กู้ภัยลั่นทุ่งนะครับ
ไปไหนไปหมดลั่นทุ่งเลย
ไปไหนก็ลั่นทุ่งเลยทีนี้มาด้วยกันแล้วทีนี้
ครบยัง โอ้ยดูพาเดินมาตรงขี้โคลนแม่
อืม ดีนะ
<laughs> ไปยังไงทีนี้ พาเดินเดินคุยกันไปคุยกันมาดูนะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
เออ
บ๊ายบาย
ยังไงเราชม
ยังไงก็ฝากกด
ด
ไลค์กูดแชร์
สิคะ
สับตะไคร้ให้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
กด ไลค์
ถ่ายถ่ายรูปให้เห็นไหมไม่โครด้วยเอามา ยืนทางนู้นแอน จืด
ก็ตัวเองมายืนบังเขาอ่ะ <laughs> ได้ดีเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ถ่ายสองคน
ดู หนักขานะคะ
เดี๋ยวจะเอารูปมา
ดูนะคะช่างเอี่ยวพาเดินลุยโคลนนะคะ
ถ่ายนั่งเลยไม่เกี่ยว
เนี่ยทางดีๆมีให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นกันอีกแล้ว
เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
แล้วจะปีนขึ้นไปยังไง <laughs>
พี่เนนเกาะตูดว้าขาด
ได้ได้ได้
เอาไปดิ ไปนั่ง
ร้อนมากเลย ไม่ใช่เขาล็อกรถแล้วบอก
ลองเปิดดู
ก็คลิปนี้เนาะก็ขับสนุกสนานนะคะไม่ได้ขับเป็นอาชีพเนาะไม่ต้องมีดราม่านะคะ <laughs> ขับเป็นไม่เป็น
เปิดไม่ได้
เปิดดูดิ
ขับได้นะคะแต่
เปิดดูดิ
แต่คง
ได้แต่ขับไม่เป็น
ขับได้นะคะแต่คงแบบทำงานไม่เป็น <laughs>
โอ้
อ่าเดี๋ยวไปให้ดูเจจ๋าขึ้นขับนะคะ
เอายืนตรงนั้นแหละยืนหันหน้ามานี่ก่อน
เจจ๋านี่ก็ขับเป็นทุกอย่างเลยนะ แมคโครหกล้อรถพ่วงรถไถ
ขับเป็นเฉยๆขับได้ไม่ได้ขับ
ขับได้ <laughs> แต่ขับไม่เป็นใช่ไหม
โอ๊ะ
นี่ก็แมคโครขึ้นไปเก็บงานข้างบนนะคะ ที่เอาไปเทเนาะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ
ไฮดรอลิกมันแดงที่เวอร์
แมคโครก็ยังทำงานอยู่นะคะ วันนี้สอบถามทีมงานนะคะหกล้อเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณห้าสิบเที่ยวเนาะต่อวัน
หนึ่ง
โอ้
ไปไปยืนเดี๋ยวจะถ่ายให้
เดี๋ยว อีกนิดนึง ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ
เหลือบริษัทนี้ยังไม่ไป
บริษัทนี้ทำงานขยันขันแข็งมาก
เที่ยงสตาร์ทรถไม่มีเลย
ใช่ เปิดแต่แล้ว
เดี๋ยวเราออกยังไง
เดี๋ยว ให้เจเนนนั่งถ่ายก่อน
อ๋อ แต่นี้เลิกวิ่งกันหมดแล้ว เมื่อกี้มายังแบบเต็มทางนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ น่าจะเลิกงานกันหมดละ
เฮ้ยฝนจะตกแล้ว
ฝนก็จะตกละ
บ้านเรารีบกลับไปหาเลย
ถ้าตกมาแล้วแฉะทำไงนี่ โอเคค่ะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ